บายดีพี่น้องวันสกรูสกรูมันนี่สนุกกันได้หมหลอดตลาดทิ่มันี่ได้ที่นี่เขาพึ่น้องกัลว่าสนุกทีมาซื้ออย่างพี่น้องพน้องกันเนอพี่น้องเนอสนุกคนจะมาซื้อเปล่าอืมคนนุ่งได้แน่เลยอืมอีเปยสีเหลืองเนาะสีเปยเนาะเออเนาะปูเปยพี่เนาะพอดีสุด ờ làm cho, hay xô nè mình nói mình nhảy vô tay Hãy

สวุกส่งไปมีน้องคือหอาคนใหญ่คนยังมากคนยังดีสื้อยู่ตัวโตเท่าไรนี่ห้าสิบ้าห สามสิบห้ามันมีแต่เบอร์นั้นจ้ะมีสามหกแก็ใส่ได้ไมเขาใส่สามสี่สามสี่บ่เออหูแล้วแต่ว่าถามราคาเื่อห้าสิบหาพันเอาไหยเฮ้ยตัวเบอร์สามสิบสองีงเอาห้าสิบกระไดคันเอาเม็ดดว งามตัวนี <m> ้ห่ก็มาใหม่เออเ้ยซุปเซียมองเนาะบเอากบโ่น้องงงเล้ซุปงงเมืงเลยงามนะพี่น้องเนาะงามบพี่น้องซุกเราบางคนมาซื้อเสือผ้าเรางหลายมดหลายงแวพี่น้องเสือมีแนวยได้พี้งงผ้ากันเกิงาม่น้องเลยแบบจ่าชเลือกตัวไหนก็ยังโี้ เสย,ยืดสนุกเสย,ยืดนะคนเจ้านุงได้ค่ะแม่นไปนแพงเนี่ยตัวเด็กเสภาพันนะตัวสภาพันหรอวะวอล้สภ5กระบุ่นนะไอ้เหรอเด้อ นี่ปเปนเนะเออนีู่กาสีแดงนะเออน้ส่อหยู่สันสาใหญ่ค่ะเอาสีชมพูนี่งามคนขาวมันลงสีชมพูนี่ จะดมันมาก็ได้แบบนีอะไีบานะสิแต่นงามเปนาอือโอ้ยย้รฮอนล้วน่กัยกระแบบุอะไอย้ยกพื่อนว่ามันฮอนแล้วเด็กน้อยเขาตัวนเอาเสื้อกาวใหมัน สีแดงอ,อ่ะพอดีมันแต่เออเออคือมันได้หาหนกเอาไหมสีชัู้ตัวเออนั่น,นก็ง่าหาหนกซื <S <S ้อเครื่อง่ยมีคนขายบอสุดเท่าไหร่นะวนี่ยสุดเท่าไหร่ สิบสิบห้าได้บอกอ 1> <1> สิบห้เน่ะสองสุดนี่ชุดโประป๊มันจะเป็นโซ่แวขื้อกันด้วยอันนี้เป็นเสื้อกล้ามนี่นครับอืออันนี้ละโซ่ได้แนงอันนี้เออสีสน่ารักงาอือ โอ้มันใหญ่ก้อนนั่นเนาะี่เปอยากซื้อเครื่องรูอยากซื้อเครื่องใหญ่นะเออมเมนอยู่มันก็ใหญ่หลายโพดมีหาย่ใช่้นองอยกเปิดตัวปลูกนนจสุดนีใชบิลงนน้นเบื่อน้อยกว่านี้ก็บ่มี จะมากนะสีเขียวนะสีอะไรสักสีบัวกระบอกบางคนขาวเดี๋ยวน้องพอดอ่ะสองเสื้ออ่สองสุดเด้อเสื้อให้น้องปูเป้เด้อพี่น้องเด้อไอบีมีเงินสช้ก้อนจ้งซื้อให้ไอบีมเงินยังบ่มีสวงนี่ อนุอง่งคลัเลยฮานุ่งเออเจ้าค่ะเออเอาแล้วไหมโตไปไหนแอมบรุษบ่อซอห้าบลัยจะบอกชิคิม่าแล้วคือโตซอหา้าพัน ดำแตง่ายไม่นัดมันจะบกเบือนเอสี่น้องแตง่ายรแม่อืออือ,อสีดำน,นึ่นตงตงัวเอาสองตัวและสองตัก็หาสิพันสองตัวร้อยบาทพี่น้องสองตัว200สองร้อยบาทตัวละร้อยพี่น้อง ตัวสีม้าคนหนูอือสนอืมจะคนขาวอาวตัวเดียว่ยวสี้ม้านะอืมเสร็จูงเดียวเรดียวลนะ้สูงตัวนึงเด็กน้องเด้อแล้วได้ เดี๋ยวแจ้งินค่าสู้เดี๋ยวอันนี้แม่นคิรวรถเออมึองเป็นแกง,ยยงแก,ง,<ะ>แกงไปเท่ากนะันนะนอกสกัดแม่เลี้ยงเดียวแม่

อันนี้แม่ตลาดเพชรมันเนีเดยดพี่น้องไนขายเสื้อผ้าหลายสนอมนุ่งาา้วจักโตพี่น้องเอยเดียควคนจ้อยคนตัวแล้วนุ่งบารายเดยงามมาพี่น้องเอาะ หรับคลิปนี้สาวนุกกับเซยลาพีนา่น้อตเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบา่าวแพนสาวนุกเด้อจ้าแล้วก็อย่าลืมช่องสาวน้องแซ่สาวน้องพาแซ่บเด้อจ้จาบ๊ายบาย